สุภัทะศาสนาใดไม่มีมักอันมีองค์แปดประการสมณะผู้สงบก็ไม่มีในศาสนานั้นหากภิกษุหรือใครก็ตามปฏิบัติตามมักอันเป็นทางประเสริฐโลกก็จะไม่พึงว่างจากพระอรหันต์เธอจงตั้งใจฟังธรรมะจากเราเถิดจิตนี้เป็นธรรมชาติที่พองใสมีรัศมีเหมือนดวงจันทร์ แต่ถูกกิเลสท,ที่จรมาเป็นครั้งคราวจิตนี้จึงเศร้าหมองเหมือนก้อนเมฆบทบังดวงจันทร์ให้อับแสง พระธรรมเทศนาที่พระพุทธองค์แสดงนั้นเป็นธรรมอันประเสริฐข้าพระพุทธองค์หลงผิดมาเป็นเวลาช้านานขอทรงอนุญาตให้ข้าพระพุทธองค์บวชในพระพุทธศาสนาด้วยเถิดอานน์เธอจงรับเป็นธุระจัดการบวชให้สุททะด้วยเถิดสุพทะ เธอจงพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังรูปและนามทั้งหลายตามความเป็นจริงคือความเปลี่ยนแปลงเน่าเปื่อยไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ตัวตนของเขาสุภัทธะเธอจงดำรงเพศบรรพชิตโดยการถืออาหารบินทบาทอาศัยผ้าบางสกุลจีวรอ,อยู่ตามรุกขมูลเสนาสนะรักษาสังขารด้วยยาหนามูให้เป็นไปตามอัตภาพอันควรเถิด เมื่อพระสุพัทธะรับกรรมฐานจากพระพุทธองค์แล้วได้ลีกออกไปบปําเพ็ญสมณธรรมด้วยความเพียรเพียงผู้เดียวและบรรลุเป็นพระอรหันต์ในคืนนั้นเองนับเป็นพระสาวกองค์สุดท้ายที่ได้สำเร็จพระอรหันต์ทันพระชนชีพของ